น้องเจอแล้ว น้องเนตร น้องเนตรอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยววันนี้นะครับน้องๆเราจะได้มีอาคารใหม่นะครับเราจะมีสีมาทาใหม่ให้นะครับ อาคารเดิมแต่สีอาคารใหม่เลยพี่ แล้วก็จะมีตุ๊กตามีเกมเล่นนะครับใครอยากได้ตุ๊กตาใครอยาก